I have these lucid dreams where I can't move a thing.
'Cause I'm lost in the way you move.
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานีสื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับ Teacher ปริศยากันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอภาษาไทยในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการันทันตฆาต การันทันตฆาตจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามารู้จักจุดประสงค์ของการเรียนรู้สำหรับเรื่องในวันนี้กันก่อนนะคะ หนึ่งค่ะ สามารถบอกลักษณะของตัวการันได้ สอง อ่านและเขียนสะกดคำที่มีตัวการันได้ สาม เห็นความสำคัญของการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวการัน ตัวการัน ตัวการันคืออะไร ตัวการัน คือ รูปพยัญชนะหรือสระที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ จึงไม่ออกเสียง แล้วไม้ทัณฑฆาตคืออะไร ทัณฑฆาต ทันทะแปลว่าไม้ ส่วนฆาตแปลว่าการฆ่าหรือการทำลายค่ะ ทัณฑฆาตก็เลยแปลว่าไม้ที่ใช้ในการฆ่าเป็นชื่อเครื่องหมายสำหรับฆ่าเสียงพยัญชนะหรือสระค่ะ ทัณฑฆาตจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทัณฑฆาตใช้ค่าเสียงของพยัญชนะหรือสระได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ตัว เมื่อใส่ทัณฑฆาตแล้วไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะหรือสระนั้น ต่อไปค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างคำนะคะ ที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตค่าพยัญชนะหรือสระหนึ่งตัวค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะ คือคำว่า โลกนิต โลกนิตค่ะ ทัณฑฆาตค่าสระอิค่ะ ต่อไปค่ะ พันค่ะ พัน ทัณฑฆาตจะฆ่าตัวทอธงค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ ที่ค่าพยัญชนะหรือสระค่ะ สองตัว เราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ คำแรกค่ะ คือคำว่าพันค่ะ พันตรงนี้นะคะ ทัณฑฆาตจะฆ่าทอทงและสระอุค่ะ ต่อไปค่ะ ศาสตร์ค่ะ ทัณฑฆาตนะคะก็จะฆ่าต่อเต่าและรอเรือค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวอย่างคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ ค่าพยัญชนะหรือสระค่ะ สามตัว พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะ คำแรกค่ะคือคำว่า ลักค่ะ ลักค่ะ เครื่องหมายทัณฑฆาตจะฆ่าตัวสอฤาษีมอม้า และตัวนอนเนนค่ะ ต่อไปค่ะ กษัตริย์ ทัณฑฆาตจะฆ่ารอเรือ สระอิ และยอยักษ์ค่ะ ทีนี้นักเรียนอาจจะสับสนและสงสัยนะคะว่าสำหรับในส่วนของการันต์กับทัณฑฆาตเหมือนกันหรือเปล่า วันนี้ teacher มีเฉลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับในส่วนของทัณฑฆาตกับการันต์นะคะ ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะสำหรับในส่วนของการันต์แปลว่าอักษรที่อยู่สุดท้าย หมายถึงอักษร หนึ่งถึงสาม ตัวท้ายพยางค์ซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีทัณฑฆาตกำกับ เราเรียกอักษรที่ถูกทัณฑฆาตฆ่าเสียงว่าการันต์ เพราะเราใส่ทัณฑฆาตไว้บนตัวอักษรตัวสุดท้ายนั่นเองค่ะนักเรียน เช่นคำว่าอาทิตย์ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ต่อไปค่ะ จันทร์ ลองสังเกตสองคำนี้ดูนะคะ อาทิตย์ ก็คือตัวยอการันต์นั่นเองนะคะ หมายถึงตัวยอยักษ์ซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีทัณฑฆาตกำกับ ต่อไปค่ะ จันทร์ทอรอการันต์ ซึ่งก็หมายถึงตัวทอทหารและรอเรือ ซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ เราจะมาทบทวนในส่วนของเนื้อหาทัณฑฆาตและตัวการันต์กันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เชา พยัญชนะต้นคือตัวชอช้าง ส่วนตัวการันต์ก็คือตัววอแหวนและนอหนู เพราะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ จะจัดอยู่ในการฆ่าพยัญชนะหรือสระสองตัวค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของคำว่าสัก พยัญชนะต้นก็คือสอศาลา ตัวสะกดก็คือกอไก่ ในส่วนของตัวการันต์นะคะก็คือดอเด็กกับสระอิค่ะ เพราะมีในส่วนของเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนะคะ จัดเป็นทัณฑฆาตนะคะ ที่ฆ่าพยัญชนะหรือสระสองตัวค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน แล้วทำไมคำว่าสาร ไม่ใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตบนอักษรตัวสุดท้ายล่ะ ก็เพราะว่าเรามีอีกคำคือคำว่าศาสตร์ สาร สการัน นอสะกด หมายถึงจดหมาย ศาสตร์ สอสะกด นอการัน หมายถึงคำสั่งสอน ต่อมาค่ะ เมื่อเรายืมคำภาษาตะวันตก ก็มีทัณฑฆาตที่ไม่ได้อยู่บนตัวอักษรตัวสุดท้ายเยอะขึ้น เช่น การ์ด ฟิล์ม โอม แต่ทัณฑฆาตก็ยังทำหน้าที่ฆ่าตัวอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงออก เช่น การ์ด ก็คือเป็นการฆ่าตัวรอเรือ ฟิล์มก็จะฆ่าตัวลอลิง โอมก็จะฆ่าตัวหอหีบค่ะ สรุปนะคะ ทัณฑฆาตคือเครื่องหมายฆ่าอักษรที่ไม่ต้องการให้ออกเสียง ส่วนการันต์คืออักษรที่ไม่ออกเสียงเพราะถูกทัณฑฆาตฆ่า มนุษย์ ยอการันต์คือยอที่ไม่ออกเสียง เพราะถูกทัณฑฆาตค่ะ ไม่ใช่ยอไม้ทัณฑฆาต ตัวการันต์ไม่ใช่ไม้ทัณฑฆาต เครื่องหมายทัณฑฆาต ชื่อทัณฑฆาตไม่ใช่การันต์ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในส่วนของเรื่องการันต์ทัณฑฆาตนักเรียนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ teacher หวังว่านักเรียนนะคะ คงจะมีความรู้ความเข้าใจในส่วนของการันต์ทัณฑฆาตขึ้นเยอะเลยสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ teacher ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน